สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถพี่น้อง ตอนนี้ก็มาไถแปลงมันสำปะหลังนะคะ แปลงมันเพิ่นเพิ่นก็มีรถไถนะคะเพิ่นมียันมาสามเก้านะคะ แต่มันไถบ่เข้าเนาะแถวบ้านเป็นนาขี้หิน สวนขี้หินนะคะบ่แม่นดินทรายเนาะ เพิ่นก็มียันมาสามเก้าพี่น้องแต่ไถบ่เข้าก็เลยจ้างรถคือเก่าเพิ่นว่าว้ายลงทุนซื้อรถมาสามสี่แสนได้อันจ้างรถคือเก่าเพิ่นว่า อ่าเข้ามาประชม แต่ระดับรุ่นใหญ่ก็ยังบ่ได้เข้าพี่น้อง เพิ่นปลูกมันสำปะหลังแถวบ้านปลูกมัน มันตายแล้วลูกไม่เป็นไร เพิ่นเห็นหนอนพี่น้องบ่งกือตายนะ กิ้งกือตายเพิ่นกลัว ขึ้นมาเลยไม่เป็นไรครับ มาแม่ถ่ายอยู่นี่ย่างมาย่างมาอยู่เรื่องพี่มันบ่มีย่านบ่ตีเลยพี่น้องแถวบ้านก็จะมีแต่แบบหินพี่น้อง ปลูกมันก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกว่าเจ้าละไร่สองไร่งานเดียวกับปลูกก็ยังมีพี่น้องแถวบ้านข่อย สาเหตุที่เราบ่อันบ่ซื้อผานก้นมันบ่ซื้อผานยกล่องนะคะ เพราะว่ามันมีบ่ละเจ้าสองเจ้า เจ้าสองเจ้าแล้วบ่หลายพี่น้องนี่ ดูหิน หน้างานจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบเจ้าสองเจ้า เจ้าหนึ่งเจ้าละไร่สองไร่บ่แม่นเจ้าสองเจ้าพี่น้องเจ้าละไร่สองไร่มันบ่หลายเนาะงานแถวบ้านเฮางานอันนี้พันธุ์อิหยังพี่น้องอีเหลืองน้อยบ่หรืออีเหลืองใหญ่นี่ล่ะลำมันเพิ่นอายุนี่ก็น่าจะประมาณไร่กว่าๆบ่ฮอดสองไร่ซ้ำพี่น้อง ประมาณนะคะ ประมาณ เพิ่นก็มียันมาสามเก้านะคะ แต่บ่ได้ไถบ่ได้ก็ได้จ้างแต่รถใหญ่ไปลงให้มันเราเนาะนี่อุ้ยโคตรฮ้อนพี่น้องโคตรฮ้อนโคตรมุ่นพู้นล่ะ หลังจากลุยหลังจากเอาไปลุยปลูกมันเจ้าของไปอันกวนมันเจ้าของก็ออกมารับงานนะคะเมื่อวานนี่ก็ไปตามป่าไปไปตามป่านะคะ พี่น้องสองไร่เมื่อวานนี่มื้อเช้านี่ก็ไปไร่ก็กลัวแถวบ้านมันบ่หลายนะคะ งาน งานบ่ค่อยใหญ่คันใหญ่เนี่ยก็มีพวกงานไถเจ้าละยี่สิบไร่แบบนี้ค่ะไถหว่านยี่สิบไร่แบบนี้ก็เอิ้นว่าเจ้าใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ไร่กว่าๆพี่น้องมื้อเช้านี่ไปตามป่าเมื่อวานก็ไปตามป่าเพิ่นสิเฮ็ดสวนปลูกมันพี่น้องมื้อเช้านี่เมื่อวานเพิ่นสิเฮ็ดสวนปลูกถั่วเว้ยพี่น้องหัวมันเพิ่นก็คักอยู่เดะน่ะว่ามุ่นพี่น้องเอ้ย ออกมาอยู่กับเฮาสามปีสิเข้าสี่ปีพี่น้อง สามปีจะเข้าสี่ปีคือ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะปานนาจมได้ซ่อม ได้ซ่อมแน่จมพี่น้องโอ้มันเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูไถตนไปต่างๆว่าดิ เมื่อวานก็ไปซื้อน้ำมันนะคะเมื่อวานเมื่อซืนก็ไปซื้อน้ำมันซื้อหม้อแบต คนมันมันได้หมื่นหนึ่งพี่น้องมันขี้ทิมดอก มันขี้ทิม สองไร่ก็กลัว มันขี้ทิมสองไร่ก็กว่าได้หมื่นหนึ่งซื้อน้ำมันเจ็ดพันซื้อหม้อแบตสองพันห้า เบิดซะแหละพี่น้องเงินหมื่น บ่มีหยังพี่น้อง บางเทียบ่อยากฮ้องอยากไห้เอาบ่อยากฮ้องอยากไห้หมุนเงินบ่ทันพี่น้อง เงินหมุนเงินไม่ทันนะคะ เพราะว่าอยากฮ้องอยากไห้ เฮ็ดนำรถเกี่ยวรถไถนี่พี่น้องบ่มีเงินสำรองแน่นี่อู้ย ยามบ่มีมาเพราะอยากฮ้องอยากไห้ โอ้ยเน่าคือเดียวมันเพิ่นก็ได้ ไปกลนเอามันขี้ถิ่มวันละไถถิ่มแล้วพี่น้องเอาไฟไฟเพิ่นไหม้มาโอ้ยไหม้มา ไปอันไถเบิ่งสองข้องโอ้คือพ่อได้เก็บอยู่เอาไปเก็บไปขายก็ได้เงินหมื่นเดียว หมื่นเดียวก็พากันไปซื้อน้ำมันมาโรงงานนี่ล่ะพี่น้อง ซื้อน้ำมันมาโรงงานก็พอดีแบตเอ็มยูเพิ่นเบิดพอดี ก็เลยอย่างที่เห็น พอได้หมุน บัดหมุนบ่ทันก็พออยากให้พี่น้อง แถวหน้ามีแต่หินนะคะพุ่นล่ะ มีแต่หินนะคะ ขายผานสามไร่ละห้าร้อยนะคะแถวบ้าน ผานสามเอาไร่ละห้าร้อย ถือหรือแพงบ่รู้นะคะ เอาอยู่ได้ราคานี้เพิ่นพอใจจ้างก็จ้างนะคะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องนบรถไถนำเด้อพี่น้อง